ต้นไม้ในป่ามาพันปีพันปีแล้วโดยเฉพาะไม้ยืนต้นนะ
ทำไมเขาอยู่ได้
ทำไมใบมันเขียว
ครับ
ฮะแล้วเทวดามาฉีดธาตุอาหารทางใบป่ะ
แต่ว่า ไม่มี <chuckles> ไม่มีครับ <chuckles>
อ๋อไม่มีนะไม่มีนะเพราะฉะนั้นเพราะตรงนี้ผมว่าเราต้องคิดถึงหลักความจริงธรรมชาติด้วย
ความจริงอาการทำ
ไปดูดินซะไปดูดินแล้วเอาเอาธาตุอาหารเอาอะไรไปตรวจพืชเขาก็ดูดอาหารกินอาหารเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วๆไปยืนยันเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยธาตุอาหารที่พืชต้องการทุกตัวส่วนใหญ่เลยนะฮะ
อา ครับอาจารย์
จะดูดจากระบบรากดูดจากระบบรากก็เป็นรากฝอย
อืม ครับ
อ่าไม่ใช่เป็นรากใหญ่ๆไอ้รากเล็กๆเน่าตายไปแล้ว
อะฮะ
เหลือแต่รากใหญ่ๆมันก็จะดูดน้อยมันจะมีรากรากดูดอาหารเนี่ยมันจะเป็นรากฝอยต้องมาให้มี
ครับ
พี เอช ของดินเหมาะสมด้วย
ครับ
บางแห่งเนี่ยใช้ พี เอช สอง พี เอช สามเนี่ยมันไม่ดูด
ดูดไม่ได้
มันไม่ดูดบางคนพอไม่ดูดปั๊บเนี่ยพืชมันก็ไม่ได้รับไม่รับบางคนก็ไปอุปโลกไปเลยว่าไปฉีดทางบงทางใบอะไรเงี้ย
อืม
มันนั้นตรงเนี้ยผมผมว่าไม่ใช่
ครับ
มันมันผมแก้ปัญหาเรื่องบางทีบอกใบขาดธาตุอาหารนั่นขาดธาตุอาหารนี้ผมมาตรวจดินในดินมันมีแล้วบัดยิ่งปัจจุบันเนี่ยยิ่งชัดเจนเพราะผมมีเครื่องมือตรวจอย่างรวดเร็วไง
ครับ ครับอาจารย์
บางคนบางบางคนเนี่ยขาดธาตุแมกผมเสียบเข้าไปแมกนีเซียมมีตั้งเกือบพันมิลลิกรัมต่อกิโลดินเป็นกรด
ครับ
พี เอช สามมันดูดไม่ได้
ครับ
มันมันมันตรงเนี้ยผมบอกว่าเข้าใจกันผิด